Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain.
I know you told your friend you're not okay. And as you fade away.
สรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบห้า ตอนที่ สามสิบสาม โลกไดโนเสาร์เวอร์ชั่นต่างโลก ที่นี่คือยอดเขาจริงๆงั้นเหรอเนี่ย มุโคดะพึมพำเช่นนั้น เมื่อผู้เฒ่ากรพาบินไปถึงยอดเขา ใช่แล้วล่ะนายท่าน เห็นจากบนหลังของข้าแล้วไม่ใช่หรือ ผู้เฒ่ากรตอบกลับเสียงพึมพำของมุโคดะเช่นนั้น มุโคดะจึงบอกไปว่า ปกติแล้วก็คงไม่มีใครคิดหรอกว่าจะมีป่าแบบนี้อยู่บนยอดภูเขาสูง มุโคดะกล่าวเช่นนั้น ขณะจ้องมองด้วยความตกตะลึงไปยังป่าที่แผ่กว้างอยู่รอบด้าน ที่นี่คือป่าที่มุโคดะถูกบังคับให้มาล่าสัตว์ร่วมกับพวกเฟล มันเป็นภาพที่มุโคดะไม่อยากจะเชื่อ สถานที่แห่งนี้เป็นป่าที่อยู่ภายในปากปล่องภูเขาไฟขนาดใหญ่ ปอลอ ตอนก่อนหน้านี้เพื่อนหมีบอกว่ามันเป็นถ้ำ ต้องขออภัยในความผิดพลาดเรื่องนั้นด้วยนะครับ ขอเปลี่ยนแปลงเป็นที่นี่คือป่าที่อยู่ภายในปากปล่องภูเขาไฟที่มอดดับแล้วนะครับ กลับเข้าเรื่องกันต่อ ยิ่งไปกว่านั้น ป่าแห่งนี้มันยังดูแตกต่างไปจากป่าทั่วไปที่เห็นได้ในโลกนี้ หรือโลกที่มุโคดะเคยอยู่อีกด้วย มันมีพืชลักษณะคล้ายกับเฟิร์นมากมายเกิดขึ้นทั่วทั้งป่า นอกจากนี้ต้นไม้มันยังดูแปลกตา ลำต้นของมันมีขนาดใหญ่และมีความหนามากๆ กิ่งก้านและใบของมันจะอยู่สูงขึ้นไปมากกว่าต้นไม้ปกติที่อยู่บนพื้นโลก ถ้าให้พูดชัดๆก็คือ ป่าแห่งนี้มันดูเหมือนป่ายุคจูราสสิก ซึ่งเป็นยุคที่มีไดโนเสาร์ครองโลก มุโคดะเคยเห็นมันจากในหนังสือภาพตอนเด็กๆ มันแตกต่างอย่างชัดเจนกับป่าที่มุโคดะเคยเห็นจากที่ไหนๆก็ตาม แถมที่นี่มันยังมีความแปลกมากอีกด้วย สภาพอากาศของเมืองหลวงนั้นมันจะไม่ได้ร้อนหรือหนาวมากเกินไป อากาศที่นั่นจะเป็นเหมือนวันที่มีแสงแดดสดใสในต้นฤดูใบไม้ผลิ เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างสบาย แต่เมื่อมุโคดะยิ่งเข้าใกล้ภูเขามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งเห็นหิมะที่กองทับถมกันหนามากยิ่งขึ้น ส่วนตรงยอดสุดทั้งหมดนั้นจะมีแต่หิมะ ทว่าเมื่อลงมายังปากป่องภูเขาไฟลูกนี้กลับพบว่ามันมีสภาพอากาศที่ร้อนชื้นจนมุโคดะเหงื่อไหลใครย้อย มุโคดะพอจะเดาได้จากที่เฟลและผู้เฒ่ากรบอกว่า มันมีความแปลกคล้ายกับดาวยูเรนัสที่เคยไปมาแล้ว ซึ่งความพิเศษของมันก็เป็นไปอย่างที่บอกทว่ามันกลับแตกต่างจากภาพที่มุโคดะจินตนาการเอาไว้มาก เมื่อมาถึงมุโคดะก็ต้องมายืนกลืนน้ำลายด้วยความหวาดกลัวที่ได้มาอยู่ในสถานที่อันตรายอันตรายอีกครั้ง เฮ้เฮ้เจ้านาย ดูนั่นสิ ขณะที่พูดอย่างนั้น ซุยก็ใช้และยางของตนเอง จิ้มใบไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับต้นเฟิร์น จากนั้นใบของมันก็หุบลงทันที คล้ายกับต้นไมยราบของบ้านเราทว่าต้นไม้นี้กลับมีต้นขนาดใหญ่มากกว่า มันเป็นพุ่มไม้เล็กๆที่มีลักษณะคล้ายกับต้นเฟิร์น พอใบไม้หุบลงซุยก็หัวเราะชอบใจออกมาทันที เฮ้ย ซุย นั่นคืออะไรงั้นเหรอ ข้าขอลองเล่นด้วยสิ ขณะที่พูดอย่างนั้น โดราจังก็บินเข้าไปใกล้ๆใบไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับต้นเฟิร์นที่ว่า ก่อนจะแตะมันเบาๆ และเมื่อสัมผัสมัน มันก็หุบลงในทันที เห็นแบบนั้นโดราจังก็พูดออกมาว่า น่าสนใจ ตามมาด้วยซุยที่บอกว่า ซุยก็จะทำให้คุณต้นไม้หุบเยอะๆเลย ว่าแล้วทั้งสองก็เริ่มจิ้มต้นไม้ที่มีลักษณะคล้ายกับต้นเฟิร์นไปเรื่อยๆ อย่างสนุกสนาน ดูเหมือนว่าทั้งสองจะสนใจมันอย่างมาก และแล้วต้นเฟิร์นก็ได้กลายเป็นของเล่นที่ดึงดูดความสนใจของโดราจังและซุยไปเป็นที่เรียบร้อย มุโคดะอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอบอุ่นหัวใจ เมื่อได้เห็นเด็กน้อยทั้งสองเล่นใบไม้กันอย่างสนุกสนานทว่าไม่ได้ไม่ได้เราจะมาผ่อนคลายกับสถานการณ์และสถานที่แบบนี้ไม่ได้เป็นอันขาด มุโคดะบอกกับตัวเองเช่นนั้น ก่อนจะนึกขึ้นมาได้ว่า เอ๊ะ ฉันลืมไปว่ายังไม่ได้แจ้งกับทางกิลด์นักผจญภัยเลย แม้แต่ทิ้งจดหมายไว้ก็ไม่ได้ทำ แบบนี้จะเป็นอะไรหรือเปล่านะ กลับไปต้องโดน guild master สวดยับอีกแน่ขณะที่มุโคดะพูดเช่นนั้น พร้อมกับก้มหน้ายอมรับชะตากรรม เสียงของเฟลและผู้เฒ่าก่อนก็ดังขึ้นมาว่า ข้าคิดว่าจะบอกนายท่านอยู่แล้ว นั่นสินะ ข้าก็จะเอาใจช่วยเจ้าแล้วกัน สู้สู้อย่ายอมแพ้ล่ะ เฟลและผู้เฒ่าก่อนบอกกับมุโคดะเช่นนั้น หลังจากเดินในป่าได้สักพัก มุโคดะก็ได้ยินเสียงบางอย่างที่ร้องขึ้นมาเขาสะดุ้งตัวโยงกับเสียงที่ดังขึ้นในป่าที่ไม่รู้ว่ามันคือเสียงของตัวอะไร นี่พวกนาย แน่ใจงั้นเหรอว่าทุกอย่างจะโอเค มุโคดะกล่าวถาม ผู้เฒ่ากรจึงบอกว่ามันเป็นแค่เสียงนะนายท่าน นายท่านจะกลัวมากเกินไปหน่อยหรือเปล่า ผู้เฒ่ากรกล่าวเช่นนั้น มุโคดะจึงบอกว่าก็มันช่วยไม่ได้นี่นะ พวกนายเป็นคนขู่ฉันเอาไว้เองไม่ใช่เหรอ แม้มุโคดะจะประท้วงผู้เฒ่ากรออกไปเช่นนั้น แต่โดราจังก็ยังหัวเราะเขาอยู่ดี <laughs> ถึงอย่างนั้นเจ้าก็สะดุ้งแรงเกินไป จะกลัวไปทำไม ทั้งๆที่พวกเราก็อยู่ด้วยแท้ๆโดราจังบอก ตามมาด้วยซุยที่พูดว่า ซุยจะปกป้องเจ้านายเองนะ มุโคดะที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่า ซุย ซุยเป็นคนเดียวที่ห่วงฉันจริงๆ ขอบใจนะซุย ฉันไว้ใจซุยมากที่สุดเลย ว่าแล้วมุโคดะก็กอดซุย ซึ่งอยู่บนหลังเฟลเอาไว้แน่น ซึ่งในตอนนั้นมุโคดะก็ได้ยินเสียงของเฟล พึมพำออกมาว่า ไม่อยากจะเชื่อว่าข้าจะได้เจ้านายที่ขี้ขลาดแบบนี้ พอบ่นเช่นนั้นเสร็จ เฟลก็ถอนหายใจออกมา ซึ่งมุโคดะคิดว่าหยาบคายเสียจริงเจ้านี่ ตอนนั้นเองที่ผู้เฒ่าก่อนบอกข้าไม่ได้ตั้งใจจะขู่นายท่านหรอกนะ ขณะที่พูดแบบนั้น เขาก็ใช้เล็บที่แหลมคมของตนเองเกาแก้มไปด้วย และดูเป็นกังวลอย่างมาก การล่าในคราวนี้มุโคดะตัดสินใจที่จะมากับทุกคนด้วย ตอนแรกเขาก็ลังเลว่าจะทำอาหารรอทุกคนดีหรือเปล่า แต่จากประสบการณ์มุโคดะก็ยังเป็นกังวลกับเรื่องนั้นอยู่ดี ในการรออยู่คนเดียวต่างสถานที่ แม้มุโคดะจะชอบอยู่คนเดียวมากกว่า การออกล่าสัตว์อสูรก็ตาม แต่หลังจากได้พูดคุยกับพวกเฟลและผู้เฒ่าก่อนแล้วทำให้มุโคดะไม่อยากจะอยู่คนเดียวอีกต่อไป เฟลและผู้เฒ่าก่อนพูดประมาณว่า monster ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่จะเป็นพวกกินเนื้อ เจ้าพวกนั้นไม่ได้แข็งแกร่งหรอกนะ แต่ก็ดุร้ายมากๆ พวกมันไม่สามารถทำลาย barrier ได้ ดังนั้นไม่ต้องกังวล ข้าไม่รู้จะปลอบอย่างไรนะ แต่นายท่านนะเป็นเหยื่ออันโอชะของพวกมัน เจ้าอาจจะถูกลายล้อมไปด้วย monster จำนวนมาก แต่สุดท้ายพวกมันที่มารวมตัวกัน ก็คงจะผิดหวัง เพราะไม่สามารถเข้าถึงตัวนายท่านได้อยู่ดี ซึ่งคำกล่าวเช่นนั้นของเฟลและผู้เฒ่ากรก็ทำให้มุโคดะเป็นกังวลและกลัวมากๆ เมื่อได้ยิน มุโคดะถึงกับหน้าซีดและบอกว่าฉันจะไปกับพวกนายด้วย ตอนนั้นเฟลก็แย้งว่าจะไปทำไม มันเกะกะเจ้าอยู่ที่นี่แหละ แม้จะถูกพวก monster ลุม แต่พวกมันก็เข้าไม่ถึงตัวเจ้าหรอกนะ ตามมาด้วยผู้เฒ่ากรที่บอกว่า ใช่แล้วล่ะนายท่าน นายท่านยังมี barrier ของพวกเราอยู่ นายท่านจะไม่ถูกกินหรอกนะ เฟลและผู้เฒ่ากรพูดออกมาเช่นนั้นด้วยความมั่นใจ ทว่ามุโคดะก็ยืนยันที่จะตามพวกเขาไปอยู่ดี แม้จะมี barrier ของเฟลและผู้เฒ่ากรที่คอยปกป้องให้ร่างกายของมุโคดะไม่ถูกพวก monster ลุมกิน แต่จิตใจของมุโคดะนั้นมันก็คงจะบอบช้ำอยู่ดี หากรู้ว่ามี monster มากมายคอยจ้องจะกินเขา และคอยมองเขาอยู่ตลอดเวลา มุโคดะไม่อยากจะเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายแบบนั้น หากเขาได้เห็นอะไรแบบนั้น เขาคงจะนอนไม่หลับไปหลายวันเลยละ มุโคดะผิดหวังในตัวของเฟลและผู้เฒ่ากรมาก ที่พวกเขาดูมั่นใจไร้กังวล และคิดว่ามันไม่เป็นอะไร ตราบใดที่ยังคงมีบาเลียอยู่ เพราะสำหรับมุโคดะแล้ว เรื่องนั้นมันไม่ดีต่อสุขภาพจิตของเขาเป็นอย่างมาก มุโคดะจึงตัดสินใจตามสี่สหายจอมตะกะมา นั่นเป็นสาเหตุให้ตอนนี้พวกมุโคดะต้องเดินผ่านป่าอันมืดมิดแห่งนี้ไปด้วยกัน และในระหว่างนั้นซุยก็พึมพำด้วยสีหน้าเบื่อหน่ายว่าไม่มี monster เลย มุโคดะจึงถามเฟลและผู้เฒ่ากรออกไปว่า เฟลผู้เฒ่ากรในป่านี้มี monster ที่ดุร้ายอยู่จริงๆงั้นเหรอ ซึ่งโดราจังที่ท่าทางเบื่อหน่ายด้วย ก็พูดออกมาเช่นกันว่า นั่นสินะ มาออกล่าทั้งทีแต่ไม่มีตัวอะไรโผล่ออกมาเลย ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเราก็กลับบ้านกันเถอะ โดราจังบอกแบบนั้น มุโคดะจึงคิดว่านั่นเป็นความคิดที่ดี ไม่ต้องเผชิญหน้ากับ monster ที่ดุร้ายที่พวกเฟลบอกด้วยทว่าเฟลกับผู้เฒ่ากรกลับเห็นต่างออกไป เฟลบอกว่าฮะ ข้าไม่มีทางที่จะกลับบ้านง่ายๆหรอกนะ นอกจากนี้ไม่ใช่ว่าไม่มี monster โผล่ออกมา เพียงแต่มีแต่ตัวกระจอกกระจอกเท่านั้นที่อยู่รอบๆนี้ ผู้เฒ่ากรก็บอกว่าใช่แล้วเป็นอย่างที่เฟลว่า รอบๆนี้มีแต่ตัวกระจอกกระจอกเท่านั้น เป็น monster ที่อยู่กันเป็นกลุ่มตัวเล็กๆ แม้มันจะไม่โผล่ออกมา แต่ก็มีบางตัวที่คอยสอดแนมเราอยู่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว เมื่อเฟลและผู้เฒ่ากรบอกออกมาแบบนั้น มุโคดะก็หันซ้ายหันขวาไปรอบๆด้วยความตกใจ ซุยและโดราจังเองก็พยายามมองหารอบๆด้วยเช่นเดียวกัน ในขณะที่พวกเขากำลังหันซ้ายหันขวาอยู่นั้น ก็ได้ยินเสียงพุ่มไม้ที่อยู่ด้านหน้า ดังกุกกักกุกกักออกมา จากนั้นก็มีสัตว์ตัวเล็กๆกระโดดออกมาจากพุ่มไม้ที่ส่งเสียงนั้น เอ๊ะ นั่นตัวอะไรกันนะ กิ้งก่างั้นเหรอ มุโคดะพึมพำ มีสิ่งมีชีวิตโผล่ออกมาตรงหน้าของพวกเขาสามตัว มันเป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆ ไม่ได้มีขนาดตัวใหญ่โตอะไร อย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้มุโคดะนึกว่า สัตว์ดุร้ายที่พวกเฟลบอกจะเป็น monster ขนาดใหญ่ตัวโตมากๆ ทว่ารูปร่างของ monster ที่โผล่ออกมานั้น กลับเป็นอะไรที่มุโคดะคุ้นตาอย่างยิ่ง เอ๊ะ นั่นหรือว่าไดโนเสาร์งั้นล่ะเนี่ย ได้ยังไงกัน มุโคดะพึมพำเช่นนั้นอีกครั้ง สิ่งที่มุโคดะได้เห็นนั้นคือไดโนเสาร์ที่ยืนสองขา เนื่องจากมันมีขนาดเล็ก มุโคดะเลยไม่ได้รู้สึกกลัวขนาดนั้น อีกอย่างรูปร่างหน้าตาของมัน มุโคดะรู้จักเป็นอย่างดี เขาอาจจะเคยเห็นมันจากในหนังสือภาพ หรือไม่ก็เป็นทีวี แต่มุโคดะจำชื่อมันไม่ได้หรอก รู้แค่ว่ามันไม่ได้เป็นภัยคุกคามสำหรับมนุษย์ขนาดนั้น มันดูเหมือนไดโนเสาร์ขนาดเล็ก ความสูงประมาณหัวเข่าของมุโคดะ เวลามองมันจะเอียงคอไปซ้ายทีขวาที ซึ่งดูเป็นอะไรที่ตลกและมีเสน่ห์เป็นอย่างมาก ซุยก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน จึงกระโดดออกจากอ้อมแขนของมุโคดะ แล้วเข้าไปหาไดโนเสาร์ตัวเล็กพวกนั้นก่อนจะพูดว่า คุณลิซาร์ดมาเป็นเพื่อนกันเถอะนะ ซุยพูดเช่นนั้นพร้อมกับยืดระยางออกไปหา ในจังหวะเดียวกันเฟลก็เตือนซุยว่า ถึงเจ้านั่นจะตัวเล็ก แต่มันก็กินเนื้อเหมือนกันนะ เฟลบอกเช่นนั้นเหมือนเป็นสัญญาณ ไดโนเสาร์ที่ซุย ยืดระยางออกไปหานั้น มันอ้าปากงับระยางของซุยในทันที หลังจากนั้นอีกสองตัวที่เหลือก็อ้าปากงับตัวของซุยเอาไว้ด้วย มุโคดะล้นลานตะโกนเรียกชื่อซุยด้วยความเป็นห่วงในทันที กลับกันซุยกับพูดออกมาแบบสบายๆว่า ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะ ทันทีที่พูดจบไดโนเสาร์ทั้งสามตัวก็เริ่มทุกข์ทรมาน มันกรีดร้องเสียงแหลมออกมาพร้อมกับปล่อยปากที่งับซุยเอาไว้ มันกระโดดถอยหลังไปเก้าสองเก้าก่อนจะล้มดิ้นทุรนทุรายลงกับพื้น และสุดท้ายท้องของมันก็ละลายด้วยกรดของซุย พวกเฟลและผู้เฒ่ากรที่เห็นภาพนั้นก็ต่างวิจารณ์ออกมาว่า เจ้าปล่อยกรดออกมาตอนที่โดนมันกัดงั้นเหรอ น่าขยะแขยงเป็นบ้าแต่ถึงอย่างนั้นก็เป็นวิธีการโจมตีที่ได้ผลเป็นอย่างมาก รับประกันผลการสังหารได้เป็นอย่างดี พอได้ยินพวกเขาพูดเช่นนั้น ซุยก็บอกว่า เย่ ซุยเก่งใช่ไหม มุโคดาที่ได้เห็นภาพนั้นรู้สึกผิดหวังกับซุยที่กำลังโยกตัวไปมาดีใจราวกับเต้นลำ ทั้งๆที่เพิ่งทำอะไรโหดร้ายแบบนั้นลงไปแท้ๆ ตอนนั้นเองที่เฟลเตือนว่าอย่าพึ่งได้ใจไป กองกำลังของมันกำลังจะมาในอีกไม่ช้า พอได้ยินแบบนั้นมุโคดะก็ถามว่ากองกำลังงั้นเหรอ ผู้เฒ่าก่อนก็พูดอีกว่าใช่แล้วนายท่าน สามตัวนี้เป็นแค่ตัวสอดแนมเท่านั้น นั่นก็หมายความว่ากองกำลังของมันกำลังจะมาที่นี่ในอีกไม่ช้า แม้จะเป็นแค่ตัวเล็กๆ แต่ว่ามันมีจำนวนเยอะมากๆ โดลา ซุย เตรียมตัวให้พร้อม จัดการอย่าให้เหลือ จัดการตัวเล็กตัวน้อยแบบนี้ น่ารำคาญชะมัด แต่ก็พร้อมเสมอ ตามมาด้วยซุยที่บอกว่า ซุยจะจัดการให้เยอะๆเลย ซุยจะทำให้ดีที่สุดนะ หลังจากเฟลผู้เฒ่ากร โดราจังและซุยบอกแบบนั้นไดโนเสาร์ตัวเล็กๆกลุ่มใหญ่ก็ปรากฏตัวออกมา พร้อมกับเสียงฝีเท้านับร้อย ดังสนั่นหวั่นไหว นี่มันมากเกินไปหรือเปล่าเนี่ย มุโคดะบอก เขาจำได้ว่าเคยเห็นไดโนเสาร์พวกนี้ที่ไหนสักแห่ง น่าจะเป็นในหนัง แม้มันจะตัวเล็กแต่พออยู่รวมกันเป็นฝูง มันจะดุร้ายเหมือนปิรันย่า และบางทีพวกมันอาจจะรับรู้ได้ถึงความกลัวของมุโคดะ เป้าหมายของมันจึงเป็นมุโคดะอย่างไม่ต้องสงสัย อย่าเข้ามานะ มุโคดะได้แต่กรีดร้องออกมาเช่นนั้น อย่ารังแกเจ้านายของซุยนะ ปิ้ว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  ซุยตะโกนออกมาเช่นนั้นพร้อมกับยิงกระสุนกดออกไป เพื่อปกป้องมุโคดะ ซุยจัดการพวกมันด้วยการโจมตีเท่ๆกันเถอะ โดราจังเองก็บอกแบบนั้น พร้อมกับเสกเวทมนต์น้ำแข็งออกมา กระสุนกดและกระสุนเวทน้ำแข็งของโดราจัง ปลิวว่อนไปในอากาศ โจมตีใส่ไดโนเสาร์ตัวเล็กๆพวกนั้น ตอนนั้นเองที่เฟลเตือนว่า โดรา ซุย ทางที่ดีอย่าเข้าไปใกล้พวกมันมากเกินไปล่ะ โดราจังกับซุยจึงสงสัยว่าทำไมถึงห้ามเข้าไปใกล้มัน ผู้เฒ่าก่อนก็พูดเสริมว่า พวกมันพ่นไฟได้ด้วยนะ ดูนั่นสิ มุโคดะที่เริ่มเห็นแล้วว่าไดโนเสาร์ตัวเล็กๆพวกนั้นสามารถพ่นไฟได้ มุโคดะจึงตบมุกผู้เฒ่าก่อนไปว่า เฮ้ทำไมถึงไม่รีบบอกให้เร็วกว่านี้ล่ะ ผู้เฒ่าก่อน ผู้เฒ่าก่อนจึงพูดว่า อืมข้าเสียใจ แต่ monster ส่วนใหญ่ที่อยู่ที่นี่สามารถพ่นไฟได้ทั้งนั้น มุโคดะจึงบอกว่า รู้แล้วนะ ก็เห็นอยู่นี่ไง นี่สินะที่บอกว่าแข็งแกร่ง มุโคดะพูดออกมาเช่นนั้น ในตอนนั้นโดราจังก็ใช้เวทมนต์ไฟ เป็นลมหายใจมังกรเทียมที่แรงมากๆ จนเผาไดโนเสาร์ตัวน้อยพวกนั้นได้ทว่ามุโคดะกลับตะโกนออกไปว่า เฮ้โดรา เล่นแรงเกินไปแล้วนะ มุโคดะได้แต่ตะโกนห้ามปรามพวกสี่สหายจอมตะกะที่เริ่มสู้อย่างจริงจังเช่นนั้น แต่ที่ยังติดใจมุโคดะอยู่ในตอนนี้ก็คือทำไมไดโนเสาร์ในโลกนี้ถึงได้พ่นไฟได้กันเล่า แล้วก็จบตอนที่ สามสิบสาม ของการสรุปเนื้อหานิยายแปลมั่วเรื่อง สกิลสุดพิสดารกับมื้ออาหารในต่างโลก เล่มที่ สิบห้าหากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย